สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพอจะมาบอกวิธีนะคะ ในการสั่งซื้อสินค้าใน Shopee ค่ะ แบบเก็บปลายทางนั่นเองค่ะทุกคนว่าเพื่อนๆนะคะ จะต้องกดอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ไปที่ไหนบ้างค่ะ ซึ่งถ้าใครเข้ามาแล้วในวันนี้นะคะพลอยมีการทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างแล้วนะสำหรับใครนะคะที่อยากสั่งซื้อตามวิธีที่พลอยจะบอกนะคะ ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะเราก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ ไปที่ description กดลิงก์แล้วไปโผล่ที่หน้าเดียวกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนเมื่อทุกคนนะคะ เข้ามาที่ตัวแอปพลิเคชันของ Shopee เขาแล้วนะ เราก็จะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันนะคะ ในหน้าหลักหน้านี้เลยนะ ทีนี้ค่ะทุกคนเรานะคะ ก็สามารถช้อปปิ้งสินค้านะคะ ตามที่เราอยากได้ได้เลยนะ โดยถ้าใครจะเลื่อนลงไปดูสินค้าแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครมีสินค้าอยู่ในใจแล้วนะคะ กดที่ค้นหาด้านบนแบบนี้เลยก็ได้เช่นเดียวกันนะ สมมุตินะคะว่าวันนี้เนี่ยพออยากได้เสื้อแฟชั่นค่ะทุกคนก็พิมพ์คำว่าเสื้อไปได้เลยแบบนี้เนาะ อ่ะสมมตินะคะว่าพอพิมพ์เสื้อไปแล้วนะคะเนี่ยเขาก็จะประมวลพวกเสื้อนะคะ มาให้ดูกันหลายรายการมากๆเลยนะอ่ะสมมตินะคะเพื่อนๆว่าพอชอบเสื้อตัวนี้ค่ะ เห็นแล้วว่าราคาก็ไม่แพงด้วยอะไรแบบนี้เนาะเพื่อนๆก็สามารถเลื่อนดูรายละเอียดได้นะคะ มีสีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะคะ สมมติว่าเราพอใจนะคะกับสินค้าตัวนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆให้เราเนี่ยกดคำว่าซื้อสินค้าได้เลย หลังจากนั้นนะคะก็ให้เราเนี่ยเลือกสีได้เลยค่ะ ว่าเราจะเอาสีดำหรือเราจะเอาสีขาวแบบนี้นะคะ เมื่อเรากดเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะจำนวนหนึ่งชิ้นนะคะเราก็กดที่คำว่าซื้อสินค้าค่ะทุกคนพอเรากดที่คำว่าซื้อสินค้าแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเพิ่มที่อยู่ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้พอขออนุญาตเบอร์ที่อยู่เอาไว้นะ ก็ให้เราเนี่ยใส่ที่อยู่ให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยมีโค้ดส่วนลดของ Shopee นะนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วทีนี้ค่ะสิ่งสำคัญคือวันนี้เราจะมาบอกวิธีแบบเก็บปลายทางใช่ไหมคะทุกคน ให้เรานะคะมาดูที่คำว่าวิธีการชำระเงินค่ะเพื่อนๆอ่ะให้เราเนี่ยกดเข้าไปนะคะ อันนี้มันก็จะมีหลากหลายวิธีเลยนะคะ ทั้งแบบจ่ายผ่านพร้อมเพย์นะคะ จ่ายผ่าน Shopee Pay บัญชีธนาคารนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมากดแบบเก็บปลายทางค่ะเพื่อนๆสำหรับใครที่อยู่ในช่องอื่นนะ แบบว่าอาจจะเป็นวิธีการอื่นๆนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ มาติ๊กที่คำว่าเก็บเงินปลายทางค่ะ พอเราติ๊กที่คำว่าเก็บเงินปลายทางนะคะ มันก็จะติ๊กถูกแบบนี้เนาะให้เรากดยืนยันอีกหนึ่งครั้งค่ะ ตอนนี้เราอ่ะก็คือเลือกวิธีการเก็บเงินแบบปลายทางไว้แล้วค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยกดคำว่าสั่งซื้อสินค้าได้เลยค่ะพอเรากดที่คำว่าสั่งซื้อสินค้าแล้วนะคะ เราเนี่ยก็จะสามารถสั่งของจากตัว Shopee ได้แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินก่อนนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราให้สินค้ามาถึงที่บ้านเราก่อนแล้วเราค่อยจ่ายเงินนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือ save ทั้งเรานะคะแล้วเราก็แบบว่าไม่ต้องกังวลด้วยว่าโอนไปแล้วร้านค้าจะไม่ส่งของหรืออะไรยังไงนะคะ ก็คือรอให้ของมาส่งที่บ้านแล้วค่อยชำระเงินนั่นเองนะคะ วิธีการก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็ฝากที่จะกดไลค์นะคะ กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ส่วนถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปจริงๆแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย